สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการ Thailand Report ค่ะ วันนี้อยู่กับดิฉันหทัยชนกสมมิตรนะคะ ไปเริ่มกันที่สาระแรกค่ะ ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ชาวไทยในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ก็ต่างร่วมใจการจัดงานเลี้ยงส่งค่ะ ให้นางอัมพันธ์โดยไมเซนประธานชมรมศิลปะวัฒนธรรมไทยในสวิตเซอร์แลนด์วัย หกสิบสอง ปีพร้อมสามีค่ะ ที่จะขอไปปักหลักใช้ชีวิตอยู่ที่จังหวัดลำพูนนะคะสำหรับนางอัมพันธ์ค่ะ ก็ใช้ชีวิตอยู่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์มากว่า สามสิบ ปีแล้วค่ะ แล้วก็ทำคุณประโยชน์ให้แก่ชุมชนชาวไทยมากมาย รวมทั้งเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมไทยอย่างแพร่หลายในประเทศสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ใกล้เคียงด้วยค่ะ เคยมีตำแหน่งเป็นรองประธานกรรมการวัดศรีนครินทรวราราม และได้รับพระราชทานเหรียญอิสริยาภรณ์ดิเรกคุณาภรณ์ด้วยค่ะไปต่อกันที่สาระที่สองนะคะ กลับมาที่ประเทศไทยค่ะ คุณผู้ชมทางด้านของคุณบิ๊กสุภวัฒน์วรมารีค่ะ ก็ไปรายงานบรรยากาศการเสวนาในหัวข้อเตรียมตัวเตรียมไทยก้าวไกลสู่อาเซียนนะคะ ที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงที่จังหวัดเชียงรายค่ะจัดโดยพระมหาวุฒิชัยวชิระเมธีหรือท่านววชิระเมธีค่ะ ผู้ก่อตั้งและผู้อำนวยการสถาบันวิมุตตยาลัย โดยมีบุคคลที่มีชื่อเสียงเข้าร่วมเสวนานะคะ อาทินายวิกรมกรมดิษฐ์ พลเอกดรสิริทิวพันธ์ มีผู้เข้าร่วมฟังมากมายค่ะ และนี่ก็เป็นในส่วนของช่วงแรกนะคะของสาระน่ารู้ค่ะ ช่วงต่อไปค่ะ พบกับคนไทยไกลถิ่นและนาทีธรรมนาทีทองค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมสุภวัฒน์วรมาลีนะผู้ชมมาอยู่ที่เมืองนาริตะนะครับประเทศญี่ปุ่นครับวันนี้อยู่กับคนไทยนะครับซึ่งเป็นทำงานที่โรงงานผลิตเหล้าสาเกอายุกว่าสามร้อยปีเลยนะครับของโรงงานนะครับคือคุณสมจิตอริสาขาครับสวัสดีครับพี่ต้อมครับ
สวัสดีค่ะ
ครับน่าสนใจมากเลยพี่ต้อมครับโรงงานที่ทำนี้เป็นเกี่ยวกับยังไงครับ
คือเขาทั้งผลิตและจำหน่ายเป็นโอซาเกเป็นโรงงานที่เก่าแก่มากอายุก็
ครับ สามร้อยกว่าปีแล้วเห็นบอก
ประมาณสามร้อยสี่เกือบจะห้าสิบปีแล้วค่ะ
อืมแล้วก็บอกว่ามีชื่อเสียงด้วยขายดีที่สุดในย่านนี้เลยอืม
เป็น เป็นบริษัทที่ตอนนี้ที่ช่วงระยะเวลานี้ที่จะขายดีที่สุดในเขตจังหวัดจังหวัดชิบะค่ะ
หน้าที่ของพี่ต้อมทำอะไรบ้างครับในโรงงาน
คืออยู่ที่แผนกบรรจุ
ครับ
บรรจุในที่นี้หมายถึงว่าเออเขาจะใช้เครื่องบรรจุแต่ตัวเรานี่ต้องส่อง
อือฮึ
ดู
คิว ซี เนาะ
เป็น คิว ซีค่ะ
ครับอืม
ส่องดูในขวดมีอะไรแปลกปลอมติดหลุดเข้าไปไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้ามีเราก็ต้องคัดออกแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีหน้าที่บางครั้งก็จะไปแพ็คของส่งด้วยไปมารับออเดอร์อะไรเข้ามาอย่างนี้ค่ะ
อื ม อืม ครับ อืมทำมากี่ปีแล้วครับพี่
พี่ทำมาปีนี้เข้าปีที่สิบเอ็ดแล้วค่ะ
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดแล้วค่ะ
ที่นี่เลยนะครับโอ้แปลว่าบริษัทนี้ดูแลดีมากเลยอยู่ที่นี่มายาวนานอืม
ค่ะ คือเป็นบริษัทที่เหมือนครอบครัวนะคะเขาดูแลเราเหมือนเป็นเป็นบุคคลในครอบครัวของเขาคือเป็นบริษัทที่เล็กแต่มั่นคง
อืม ครับ อืม
แล้วก็คือเจ้าของเขาก็
มีสวัสดิการให้ไหมครับมี
สวัสดิการมี
อืม
ทุกอย่างคือร้อยเปอร์เซ็นต์ที่
ครับ ถือว่าเป็นเหมือนคนญี่ปุ่นคนหนึ่งเลยอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ที่ที่ เป็นคนญี่ปุ่นคนหนึ่งค่ะ
อ๋อโอ้โหครับ
เพียงแต่เราไม่ได้โอนสัญชาติแค่นั้น
อ๋อครับก็เป็น อีกคนนึงนะครับที่มีเรื่องราวชีวิตที่น่าสนใจแล้วก็มีจิตอาสามาช่วยงานวัดด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญครับคือพี่ต้อมนะครับคุณสมจิตอาริสาคะขอบคุณพี่ต้อมคร
ค่ะ ค่ะค่ะสวัสัดีค่ะยินดีค่ะ
บครับ
ใช่เลยโดนใจฉันเลย ใช่เลย ใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
เวลาที่ดีที่สุดไม่ใช่เวลาที่เรากำลังจะได้อะไรจากข้างนอก แต่แท้ที่จริงคือเวลาที่เรามีอยู่ในขณะปัจจุบันนี้ณขณะที่เรายังคงหายใจเข้าเรายังคงหายใจออกเวลาที่เรามีชีวิตอยู่ณปัจจุบันขณะนี้แหละคือเวลาที่ดีที่สุด เพราะอะไรเพราะอดีต จบไปแล้วเราไปรื้อฟื้นไม่ได้ อนาคตยังมาไม่ถึงเราเข้าไปก้าวก่ายไม่ได้มากนักแต่ปัจจุบันขณะนั้นเป็นเวลาเป็นสมบัติที่อยู่ในมือเราแท้ๆ ฉะนั้นถ้าเราดูแลปัจจุบันให้ดีแป๊บเดียวก็จะกลายเป็นอดีตที่ดีและอีกไม่นานก็จะกลายเป็นรากฐานของอนาคตที่ดี ดูแลปัจจุบันให้ดีอดีตก็ดีอนาคตก็งดงาม
สนับสนุนโดย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกาย ทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก ซีเดสโก Excellence in Quality Excellence in Services
ข้ามภูเขาลงทะเลหรือที่อยากจะไปไหน ฟ้าแสนกว้างแผ่นดินแสนใหญ่ความงดงามนั้นอยู่หนใด ปลดปล่อยใจ ไปตามความฝันแล้วฉันจะพาเธอบินไปเอง ไปจะไปกับฉัน
เอื้องหลวง สวัสดีค่ะ
แล้วฉันจะพาไป
ไปเที่ยวกับคนที่คุณรัก ไปกับเอื้องหลวงการบินไทย
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
ท่านผู้ชมครับวันนี้ช่วงการทูตประชาชนโดยกระทรวงการต่างประเทศนะครับผมอยู่กับคุณณัฐการวงศ์ชนะมาศนะครับอัครราชทูตที่ปรึกษาประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวีฟประเทศอิสราเอลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ ไปอยู่ที่อิสราเอลนี่ไปประจำที่อิสราเอลนานยังครับ
ผมไปได้หนึ่งปีแล้วครับผม
หนึ่งปีนะครับ แล้วก็ ที่ผ่านๆมาเนี่ยผ่านงานประเทศอะไรมาบ้างฮะ
อ๋อ เคยเป็นกงสุลอยู่ที่ญี่ปุ่น
ครับ
นะครับ
เมืองเมือง
สองปีโตเกียวสถานทูตไทยที่โตเกียวนะครับ
โตเกียว ครับ
แล้วก็อยู่สถานกงสุลใหญ่ที่กรุงที่เมืองมุมไบ
ครับ
ก็เป็นกงสุลอยู่สองปีครับ แล้วก็ เป็นเลขานุการเอกอยู่ที่สถานทูตไทยที่กรุงเวียนนา
ครับ
ออสเตรียครับ
ก็ถือว่าผ่านมาหลายโซน
ครับ
<laughs> ครับแล้วไปอยู่ที่อิสราเอลนี่เป็นไงบ้างเจอปัญหาอีกอีกรูปแบบนึงเลยเพราะที่อิสราเอลนี่คือมีแรงงานไทยซะส่วนใหญ่
มีแรงงานไทย สามหมื่น คนนะครับเป็นแรงงานไทยณเวลานี้ประมาณ
ณเวลานี้ใช่ไหม
สามหมื่น คน
ครับจากเมื่อก่อนนี้จำนวนเท่าไหร่มากน้อยแค่ไหน
ก็ที่ญี่ปุ่นก็มีนะครับแรงงานผิดกฎหมายก็ส่วนหนึ่งที่อิสราเอลรู้สึกจะเยอะครับ
ครับแล้วก่อนก่อนก่อนตัวเลขสามหมื่นคนนี้
ครับ
มีตัวเลขที่สูงกว่านี้ไหมที่ผ่านมา
ประมาณนี้สูงสูงไปเรื่อยๆประมาณนี้ครับอยู่ประมาณสองหมื่นเจ็ดพัน
นะครับ
สองหมื่นแปดพัน จนถึง สามหมื่น
ครับ
ครับ
แล้วปัญหาคนไทยที่ที่อิสราเอลตอนนี้มีปัญหาด้านไหนบ้าง
ครับคือแรงงานส่วนใหญ่เนี่ยเป็นแรงงานที่ไปโดยผ่านกระบวนการการจ้างงาน
ครับ
นะครับเริ่มต้นตั้งแต่กระบวนการการ เสียค่าหัวคิว
ครับ
ประมาณ สามถึงสี่ แสนบาท
ครับ
นะครับอันนี้ทางรัฐบาลก็พยายามหาทางแก้โดยส่งแบบรัฐต่อรัฐ
ครับ
นะครับเมื่อไปถึงแล้วเนี่ยก็เป็นเรื่องของการคุ้มครองดูแลแรงงาน
ครับ
ทั่วไปนะครับก็เรามีฝ่ายแรงงานซึ่งไปจากกรมแรงงานกระทรวงแรงงานนะครับ
ครับ
ช่วยดูแล ในส่วนของสถานฝ่ายกงสุลเราเนี่ยก็มีเรื่องของการ ดูแลคุ้มครองคนไทยท
คีรับ
่เป็นแรงงานไทยนะตอนนี้มีปัญหาเรื่องของ การทะเลาะเบาะแว้งก็มีนะครับการเสพยาบ้า
ครับ
ก็มีแล้วก็ความเครียด
ครับ
นะครับอีกส่วนหนึ่งคือการที่ต้องอาจจะเป็นเพราะว่าร่างกายทำงานหนักเนี่ยนะครับ
ครับ
วิธีการของเขาคือบางทีก็ก็ ทานเหล้า
ครับ
เล่นการพนันซึ่งใช้ชีวิตเนี่ยอาจจะ ไม่ค่อยจะนั่นเท่าไหร่นะครับก็บางคนก็เสียชีวิตจาก
ครับ
โรคที่เราเรียกว่าไม่ทราบสาเหตุการเสียชีวิต
ปัญหา เอ่อ นอกจากเรื่องของการดื่มสุรา เรื่องของการกระทำผิดนี่มีบ้างไหมฮะ
มีมีบ้างครับเพราะว่าอย่างความเครียดเนี่ยนะครับทำให้ทะเลาะเบาะแว้งกัน
ครับ
บางคนก็ถึงขนาดต้องทำร้ายร่างกายกันก็มี
แล้วไปติดว่าถูกดำเนินจองจำหรืออยู่ในในเรือนจำหรือไหมมีประมาณเท่าไหร่
นะครับ ก็มีมีมีลักษณะ มีไม่เยอะครับประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ รายไม่มากนะครับแต่เราก็รายไหนที่มีคดี
ครับ
ต่างๆเราจะเข้าไปไปฟังคำพิพากษาด้วยนะครับแล้วก็เอาข้อมูลต่างๆเนี่ยมาใช้ประโยชน์ในการย้ำเตือนคนไทยเราที่เวลาไปอยู่ด้วยกันในต่างประเทศเนี่ยอาจจะต้องใช้ความระมัดระวังอยู่ด้วยกันอย่างจะต้องระวังระวังเรื่องคำพูดคำจาอะไรต่างๆไม่ให้ทะเลาะกันอะไรเงี้ยครับ
อืม ครับในความรู้สึกของชาวอิสราเอลกับประเทศไทยเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง
เขามีความรู้สึกที่ดีต่อประเทศไทยนะครับ
ครับ
เอ่อเป็นประเทศเป้าหมายหลักของเขาเลยเขาอยากจะมาเที่ยวประเทศไทย
ครับ
ซะส่วนมากเลยนะครับคนอิสราเอลเนี่ยเขามี ว่าเมื่อเป็นทหารทุกคนต้องเป็นทหารนะครับผู้หญิงผู้ชายเป็นทหารกันหมดเลยพอพ้นการเกณฑ์ทหารเนี่ยเขาเป้าหมายหลักคือต้องมาเที่ยวประเทศไทย
ครับ ครับ
ก็จะมีนักท่องเที่ยวชาวอิสราเอลเนี่ยมาเที่ยวประเทศไทยปีละประมาณถึง หนึ่งแสนสามหมื่นกว่าคนเลยทีเดียว
ครับ ครับ
ก็แล้วทุกคนเนี่ยจะจะไปเที่ยวประเทศไทยเนี่ยซ้ำๆ
ครับ
ไปแล้วไปอีกแล้วก็ชื่นชมมากนะครับในลักษณะที่เราเนี่ยพร้อมที่จะต้อนรับเขาครับ
ครับ แล้วในในส่วนของเอ่อด้านของชุมชนไทยในในเรียกว่าในอิสราเอลเองตามเมืองต่างๆเนี่ย ถ้าไม่นับแรงงานเนี่ยมีไหมฮะที่ตั้งเป็นสมาคมชมรมคนไทยอะไรที่ไปใช้ชีวิตอยู่ที่นั่น
มีเยอะครับ ครับเรามีตอนนี้ก็มีแม่บ้านไทยเนี่ยที่แต่งงานกับชาวอิสราเอล
ครับ
อยู่หลายกลุ่มกลุ่มภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางแล้วก็จัดกิจกรรมอะไรต่างๆนะครับ
ครับ
ซึ่งก็ได้เป็นประโยชน์นะสถานทูตก็เข้าไปร่วมกิจกรรมด้วยมีกลุ่มที่มีวัดไทยอยู่ที่นั่นโดยเป็นชาวอิสราเอลนะครับบวชในพุทธศาสนา
ครับ ครับ
ก็มีการเผยแผ่พุทธศาสนากลุ่มแม่บ้านก็จะไปทำบุญที่วัดกันอยู่เรื่อยๆในโอกาสเทศกาลสำคัญทางศาสนาครับ
ครับนั่นก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจนะครับ เกี่ยวกับคนไทยในประเทศอิสราเอลนะครับ ซึ่งรับฟังจากคุณอัฐการวงศ์ชนะมาศนะครับ อัครราชทูตที่ปรึกษาประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวีฟประเทศอิสราเอล ขอบคุณมากครับวันนี้ครับ
ขอบพระคุณครับ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
ใช่เลยโดนใจฉันเลย ใช่เลย ใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
ช่วงปฏิทินต่างแดนของเราในวันนี้นะคะไปกันที่ปฏิทินแรกค่ะเริ่มที่ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะคุณผู้ชมน้องพลอยสุขถาวรบุตรสาวของนายสุรพลสุขถาวรและนางสันสนีวายุโชติค่ะเจ้าหน้าที่ฝ่ายชุมชนสัมพันธ์ประจำสถานกงสุลใหญ่ณนครลอสแองเจลิสนะคะก็บินไปรับปริญญารัฐศาสตร์บัณฑิตมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะซึ่งครั้งนี้นะคะก็มีคุณยายชรัตน์วายุโชติไปร่วมแสดงความยินดีด้วยค่ะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องพลอยด้วยนะคะไปกันที่ปฏิทินที่สองค่ะที่ประเทศออสเตรเลียนะคะดร.ทรงศิลป์ฟอเรนและครูขวัญตาณลำพูนค่ะครูใหญ่โรงเรียนภาษาไทยวัดพุทธรังสีก็ยินดีนะคะกับเด็กหญิงพลอยไพรินสิรินักเรียนชั้นป สาม ค่ะและเด็กหญิงจันฉายแสงครักนักเรียนชั้นป ห้า ที่ได้รับรางวัลดีเด่นในการแนะนำรายการตามลำดับของตนโดยใช้ภาษาของตนเองค่ะก็ถือว่าเป็นความสามารถของน้องๆด้วยนะคะคุณผู้ชมที่ติดตามแล้วก็มีเรื่องราวดีๆแบบนี้อยากจะให้รายการ Thailand Report ของเรานำมาบอกต่อนะคะก็สามารถส่งเรื่องราวเหล่านี้มายังอีเมลของรายการเราได้ค่ะที่อีเมลนะคะ thai overseas one at gmail dot com ค่ะรวมไปถึงคุณผู้ชมก็สามารถที่จะติดตามรายการย้อนหลังได้ผ่านทาง YouTube นะคะพิมพ์คำว่า Thailand Report สองพันสิบสอง ค่ะนอกจากนี้ยังสามารถรับชมได้อีกหนึ่งช่องทางนะคะผ่านทางช่อง Bangkok ที วี ในเครือเจริญเคเบิลทีวีค่ะแล้วก็สามารถรับชมผ่านทางอินเทอร์เน็ตได้ด้วยนะคะวันนี้เวลาของ Thailand Report หมดแล้วนะคะขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะสวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน